สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ดิฉันเด็กหญิงชาลินี รัตนโสภา สมัครเป็นประธานนักเรียนของเบอร์ 1พรรครวมใจรักอนุบาลชุมพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงจุฑามาศสุขจันทร์ สมัครเป็นรองประธานนักเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปณวิทย์ กมลสุภาจำเนียร สมัครเป็นเลขานุการครับ
นโยบายของเรามีทั้งหมด 7 ข้อมีดังนี้ค่ะ
1. คิดดีค่ะ
2. ทำดี
3. ใส่ใจเรียนรู้
4. คู่คุณธรรม
5. สุจริต
6. คิดสร้างสรรค์
7. พัฒนาผู้เรียนค่ะ
โปรดเลือกเบอร์ 1พรรครวมใจรักอนุบาลชุมพรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิตาพรน้ำเงินค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/3ค่ะ เบอร์ 2ค่ะ พรรคของเรามีชื่อว่าพรรคสังคมไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิราสุภภาค่ะ อยู่ชั้นป .4/3 รับหน้าที่เป็นรองประธานนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวิชาปัญจโสภิตค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่4/3รับหน้าที่เป็นเลขานุการค่ะ
นโยบายของเรามี 4 ข้อคือ 1. ด้านสิ่งแวดล้อม เราจะช่วยรณรงค์รักษาความสะอาด และคัดแยกขยะให้ลงถัง 2. ด้านกิจกรรม เราจะช่วยให้มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความสามารถ 3. เราจะช่วยให้ชั้นเรียนสะอาดมากขึ้น 4. เราจะช่วยให้มีกิจกรรมและจะทำให้พี่ๆเพื่อนๆและน้องๆมีส่วนร่วมในกิจกรรมมากขึ้น คติพจน์ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง โปรดเลือกเบอร์ 2ค่ะ พรรคสังคมไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกคน
พี่ชื่อเด็กหญิงกันตามนธรรมสกุล พี่ตังเมค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/5สมัครเป็นประธานนักเรียนค่ะ
พี่ชื่อเด็กหญิงชนันน้ำจันทร์พี่นุ่นค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/5สมัครเป็นรองประธานนักเรียนค่ะ
พี่ชื่อเด็กชายเชมิบูสโมสร ชื่อเล่นชื่อพี่เบลครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/5สมัครเป็นเลขานุการครับ
ในสโลแกนของเราคือ พรรคกามินี
เราเป็นสตรีที่มีความเป็นผู้นำ
ถึงพรรคเราจะไม่มีผู้หญิงล้วน แต่ก็มีผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำ
อย่าลืมนะคะ พรรคที่ 3 พรรคกามินีค่ะ นโยบายของเรามี 5 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ให้เกียรติเพศตรงข้าม คือไม่รังแกผู้หญิง หรือไม่รังแกผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายเราก็ไม่ควรรังแกกันค่ะ
ข้อที่ 2 เราจะช่วยกันอนุรักษ์การทำความสะอาดโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ขึ้น
ข้อที่ 3 รณรงค์ช่วยกันดื่มนมให้หมด
ลดการขีดเขียนผนังหรือกำแพง รอบๆโรงเรียนและในห้องน้ำ
ข้อที่ 5 รณรงค์ช่วยกันใส่แมส ล้างมือบ่อยๆ และเว้นระยะห่าง เพื่อป้องกันโรคติดต่อค่ะ
โรคติดต่อไม่จำเป็นต้องเป็นโรคโควิด-19 หรือโรคโควิด-19 เท่านั้น อาจจะเป็นโรคติดต่อบางชนิด เช่น มือเท้าปากก็เป็นได้ค่ะ เราควรระวังไม่ให้เราติดเชื้อ อาจจะเป็นอันตรายแก่เราได้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบเบอร์ 3 รักเบอร์ 3 อย่าลืมเลือกพวกเราค่ะ พวกเราพรรคกามินี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปานิสาลาพินีอยู่ชั้นป .4/1 ชื่อพรรคพลังอนุบาลชุมพรเบอร์ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณัฐยา ผ่องงาม มาจากชั้นป .4/1 เป็นรองประธานนักเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงบุญพร ทองหีบ มาจากชั้นป .4/1 ทำหน้าที่เป็นเลขาค่ะ
นโยบายของเรามี 10 ข้อ ข้อที่ 1 ได้แก่ ส่งเสริมให้ทุกคนแยกขยะค่ะ ข้อที่ 2 ส่งเสริมให้ทุกคนเข้าห้องสมุดค่ะ ข้อที่ 3 ปรับปรุงสุขอนามัยของห้องน้ำค่ะ ข้อที่ 4 ส่งเสริมให้ทุกคนเข้าแถวอย่างมีระเบียบค่ะ ข้อที่ 5 เน้นในเรื่องมารยาทในการไหว้ค่ะ ข้อที่ 6 ส่งเสริมในกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ทุกคนมีความสามารถหลากหลายค่ะ ข้อที่ 7 แนะนำให้ทุกคนประหยัดน้ำและไฟค่ะ ข้อที่ 8 แนะนำให้ทุกคนใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องค่ะ ข้อที่ 9 สนับสนุนในการกล้าแสดงออกในสิ่งที่เหมาะสมค่ะ ข้อที่ 10 แนะนำให้ทุกคนใส่หน้ากากอนามัยขยะอยู่ร่วมกับผู้อื่นค่ะ คำคมของพรรคเราก็คือ โรงเรียนมีระเบียบ มีเกียรติและฉลาด มีสุขและสะอาด ไม่อยากพลาดเลือกเบอร์ 4 ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลือกเบอร์ 4 พรรคพลังอนุบาลชุมพรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดำนารามาริทัศน์ ชื่อเล่นชื่อปูน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สมัครเป็นประธานนักเรียนหมายเลข 5 พรรคพลังอนุบาลชุมพรก้าวไกลค่ะ นโยบายในการทำงานมีดังนี้ 1. เราจะจัดให้มีโครงการพี่สอนน้อง โดยให้พี่ๆแต่ละคนที่เก่งและถนัดในแต่ละวิชา มาช่วยสอนน้องๆที่ไม่เข้าใจเนื้อหาในบทเรียน
2. ด้านกิจกรรม
1. จะจัดตั้งไลน์กลุ่ม เพื่อให้คณะกรรมการนักเรียนและหัวหน้าห้องทุกห้องได้ประสานงานกันได้อย่างรวดเร็ว
โครงการตลาดนัดนักเรียนเราจะจัดให้มีเทอมละ1ครั้ง เพื่อฝึกทักษะทางด้านอาชีพ การกล้าแสดงออก และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ให้นำสิ่งของประดิษฐ์ สิ่งของมือสอง หรือทำขนมง่ายๆมาขาย
ปีนี้เราจะไม่มีกีฬาสี แต่พวกเราจะจัดให้มีกีฬาที่เหมาะสมกับพื้นที่ของโรงเรียน เช่น ปิงปอง แบดมินตัน ฟุตซอล และการแข่งขันทักษะความสามารถด้านเกม เช่น เกมซูโดกุ เกมรูบิก เกมครอสเวิร์ด เป็นต้น 3. ด้านสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อม เราจะจัดให้มีการเว้นระยะห่าง และล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19
2. รณรงค์การแยกขยะก่อนทิ้ง เพิ่มจุดคัดแยกขยะให้มากขึ้น เช่น ที่บริเวณโรงอาหาร และประจำจุดทุกจุดในทุกอาคารเรียน และเราจะจัด Big Cleaning Day ทุกๆ สิ้นเดือน และจัดการแข่งขันว่าห้องเรียนใดสะอาดที่สุดจะมีรางวัล3รางวัล
อย่าลืมนะคะ โรงเรียนจะดีถ้ามีเบอร์ 5 รักเบอร์ 5 เลือกเบอร์ 5 และเราจะโตไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภัทรพงศ์ภวิเศษ ชั้นประถมศึกษาปีที่4/4 สมัครเป็นประธานคณะกรรมการครับ พรรคก้าวไกลอนุบาลชุมพรเบอร์ 6 ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชรีวรรณ สุประวิทย์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/4 สมัครเป็นรองคณะกรรมการค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐยดามงคล อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/4 สมัครเป็นเลขานุการค่ะ นโยบายของเรา 1. จัดกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ เช่น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 2. จัดระเบียบในร้านสวัสดิการ 3. ดูแลความเป็นระเบียบของห้องน้ำ 4. ให้แยกขยะ 5. ให้ผู้ที่มีความสามารถทางวิชาการต่างๆ ให้มาสอนเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ที่ไม่เข้าใจ ให้เข้าใจได้ในเนื้อหาบทเรียน นโยบายมีเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับ เลือกพรรคก้าวไกลอนุบาลชุมพรเบอร์ 6 วันนี้ขอบคุณนะครับ